สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอิบราฮิมสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียกรุงกลาลัมเปอร์ในโอกาสอันเป็นมงคลและน่าย,ยินดีแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาทหม่อมฉันขอถวายพระพรชยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระ,กะเกษมสาราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมาเลเซียมีความผาสุขสงบและความก้าวหน้ารุ่งเรืองความสัมพันธ์ชนมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศไทยที่ดำเนินมากว่า6ทศวรรษของความสัมพันธ์ การทูตม um, ีคุณค่ายิ่งต่อหม่อมชันและประชาชนชาวไทยจึงเป็นที่น่าชื่นชมที่ได้เห็นสัมพันธมิตรีอันใกล้ชิดของประเทศทั้งสองเป็นดังรากฐานของความก้าวหน้าอย่างมั่นคงของความร่วมมือทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนในด้านการค้าการลงทุนการเชื่อมโยงที่เพิ่มผุนขึ้นการท่องเที่ยวและการศึกษาหม่อมฉันเชื่ออย่างจริงใจว่าด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะไม่ลดละในความพยายามที่จะกระชับความร่วมมือที่ใกล้ชิดในทุก ทุกด้านให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นเพื่อเสริมสร้างประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าให้แก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระประมาพิไทยมหาวชิราลงกรพระวชิรกล้าวเจ้าอยู่หัว เวลา15นาฬิกา8นาทีวันนี้สมเด็จพระนิธฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกนวังสักปทุมพระราชทานพระราชาโรกาสให้พระครูประหลัดจิรายุจิระวัฒโนวัดป่าไข่วนารามตำบลวังทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกเฝ้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและถวายกระบือเพศผู้และเพศเมียเพื่อพระราชทานแก่มูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้พระภิกษุสามเณรและขยะศิษยานุสิตร่วมเฝ้าและเฝ้าทุลละออน บาด้วยนางสาวนัทนภรนิรันธนาสิน กรรมการสมาคมกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดชเชิงแราและจังหวัดชนบุรีและคณะเฝ้าทูลออมพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินไรายได้จากการจำหน่ายชิฟฟ่อนเค้กลํใหญ่และอาหารพื้นเมืองสินค้า1ตําตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลําพูนรอบการกุศลในงานเทศมหาชาติโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชตรยาศัยกับทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายชิฟฟ่อนเค้กลาใหญ่และสินค้า1ตําตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลําพูนใน,นาาโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเฝ้าถวายสิ่ง ด้วยนางสาวสมภาาัทัยอุตสะหะตานนรองประธานมูลนิธิพุทธจิตธรรมยานค่ายพุทธบุตรแห่งที่7อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนำคณะกรรมการมูลนิธิ พร้อมด้วยผู้สนับสนุนเงินทุนโครงการวิจัยนักศึกษาที่ได้รับเงินสนับสนุนเงินทุนการทําโครงการวิจัยและนักเรียนที่ชนะเลิศกการประกวดสวดมนต์หมู่สันเสริญพระรัตนตรยัยทํานองสรพันยะการบรรยายธรรมะปี2565ถึง2566เฝ้าทูลอมอพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินไรายได้จากการจําหน่ายชิฟฟ่อนเค้กลาใหญ่รอบการกุศลพิเศษโดยวเสด็จพระราชกุศลตามพระราชธยาศัยกับทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายชิฟฟ่อนเค้กลาใหญ่และสินค้าหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดลำพูนในโอกาสนี้นักเรียนที่ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและพระภิกษุร่วมเฝ้าถวายสิ่งของด้วยคุณหญิงแสงเดือนอนคอนครประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปธรรมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชน,นีนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลกล้าวทูกล,ก,ลกระหม่อมถวายเงินโดยสเสด็จพระราชกุศลตามพระราชาธิยศัย พลโทธรรมรงรัตแก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถรัรมภ์และคณะนำนางวนิดาดูละลัมพะผู้อํานวยการสายพัฒนาอาชีพมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และครอบครัวเฝ้าทูลละออนพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในโอากาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่นางวนิดาด้วย นางจุทารัสแพลสประธานมลูลนิธิสตรีวิทยาในาพระราชปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนำคณะกรรมการมลูลนิธิเฝ้าทูลละออมพระบาททูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมลูลนิธิสมเด็จพระเทพ,พร,รัตราชสุดา นางรัตนาเตชะพันงามนายกสมโมสรซอนตา้ากรุนเทพสามนำคณะกรรมการสมโมสรเฝ้าทุลอองพระบาททุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินไรายได้จากการจัดงานเดินแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไหมไทยโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชธัยาศัยและทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายหนังสือผ้าไหมไทยเสน่ห์แห่งความงามดุจอัญมณีเพื่อพระราชทานตามพระราชจักรีย นางสาวพันชนะวัฒนเสถียนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานำคณะกรรมาการสมาคมเฝ้าทูละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินไรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเขาใหญ่โอโซนกอล์ฟครั้งที่17จิงท้วยพระราชทานสมเด็จพ,พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ,พรัตนราชสุดาสยามบร,รมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชจิยาศัย นางสายสมวงาศาสุลักษ์ประธานมูลนธิธิร่วมน้ำใจต้านภัยเอสนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นางสาวนนทิยาจิวบางป่าและคณะผู้จัดงานคอนเสิร์ตเพื่อการกุศลพีได้ร้องน้องได้เรียงครั้งที่8เฝ้าทูลละอองพระบาททุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายเงินจากการจำหน่ายบาัตรงานคอนเสิร์ตดังกล่าวสมทบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ48พรรษาในพระราชปถัมธ์สมเด็จพระเทพ,พร,รัตนราชสุดาสยามบร,รมราชกุมารีจังหวัดลำพูน นางธนพรฟักเขียวประธานบริาาาหารนิตยสารหาวและคณะเฝ้าทุนละออมพระบาททุนกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานกาลาดินเนอร์ฮาวอวอร์ด2024เพื่อพระราชทานเป็นค่าอาหารแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ48พรรษาในพระราชุปธรร์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบร,รมราชกุมารีจังหวัดลำพูน วันนี้เวลา21 07. นาฬิกา7นาทีพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุฑาภรณ์เสด็จไปทรงเกี่ยวข้าวแปลงนาศิลปะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 R 28. รอบ28กรกฎาคม2567ณแปลงนากลุ่มทอผ้าโบราณบ้านนนกอกอําเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีและกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านนนกอกร,ร่วมกันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโล,โลยี หลังการเก็บเกี่ยวสําหรับการผลิตเมล็ดพันธุว่วคุณภาพและการสืบสารศิลปะวัฒนธรรมประเพณีข้าวของศูนข้าวชุมชนปี2567ระหว่างวันที่21-23พฤศจิกายน2567และจัดทําแปลงนาศิลปะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567และส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้หันมาทําศิลปะในแปลงนาช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและส่งเสริมการ ผลิตมเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในชุมชนโอกาสนี้ทรงเปิดนิทรรศการพันธุ์ข้าวที่ปลูกในแปลงนาศิลปะและนิทรรศการวิชาการศิลปะจากข้าวเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรและผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวอาทิศูนย์วิจัยข้าวสกลนครนําเสนอข้าวเหนียวพันกอขกอ24และนําปลายข้าวและมเมล็ดหักมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการวิจัยและเพิ่มมูลค่าเช่นคราฟเบียรสาโทสแน็คบาร์และไดฟุกุ ศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมานำเสนอข้าวเหนียวดำสายพันธุ์ n r m 19009-8-1-1-1ทนทานต่อสภาพดินเค็มซึ่งกรมการข้าวพัฒนาขึ้นใหม่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เช่นชาข้าวกล้องข้าวเหนียวดำศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกส่งเสริมให้ปลูกข้าวญี่ปุ่นเจปาเนีาพันกอขอจอหนึ่งวังทอง72มีราคาสูงปลูกได้ดีในอากาศเย็นนำไปทำข้าวป้าซูชิขนมวาฟเฟิลและสาโทศูนย์วิจัยข้าว นเสมองนำเสนอข้าวสาลีพันกขอขสอ1หนและข้าวบาเล่ให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงปลูกเพิ่มมูลค่าโดยนําไปแปรรูปเป็นของประดับตกแต่งงานหาัตถกรรมกลุ่มอาหารและเครื่องดื่มเช่นนาฬิกาจากช่อแห้งข้าวสาลีและบาเล่ชาบาเล่ขนมปังและยำข้าวสาลี เคียวทรงเกี่ยวข้าวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงใช้เกี่ยวข้าวเป็นปฐมฤกษ์ในแปลงนานะพระที่นั่งอมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อปี2556เพื่อให้เกษตรกรและประชาชนตระหนักถึงความสําคัญของวิถีชีวิตชาวนา จดแสดง1ิบพัข้าวไทยที่ได้รับการรับรองในปี2567เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทศการหน่วยเคลื่อนที่เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเชิงรุกการสร้างไรายได้เพิ่มจากการอัดฟังจําหน่ายและการใช้เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่เข้ามาช่วยผลิตข้าวโครงงานเกี่ยวกับข้าวและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวของโรงเรียนต่างๆสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิน่น จากนั้นทรงเกี่ยวข้าวในแปลงนาศิละปะเฉลิมพระเกยียรติซึ่งเป็นหนึ่งใน12แปลงนาศิละปะเฉลิมชน72พรรษาสู่พืนนาพิสานศิลป์นำพัน์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์มาสร้างสารรค์เป็นงานศิละปะผ่านการปลูกข้าวที่ประสานเทคโนโลยีกับภูมิปัญญาท้องถิ่นแสดงความอุดมสมบูรณ์ของธัญญาหารวัฒนธรรมที่สืบทอดมาและความงดงามแห่งธรรมชาติของแผ่นดินไทยโดยแปลงนากลุ่มทอผ้าโบราณบ้านนนกอกปลูกข้าวพันธุ์สกุลนคร72และข้าวเหนียวดำสายพันธุ์ NRM 1 9 0 0 9 14-1-1-1บนเนื้อที่5ไร่ได้ผลผลิตรวม6,000กิโลกรัม จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสิริพาจุฑาภรณ์เป็นการแสดงดนตรีพื้นบ้านบรรยายถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อชาวนาและพระกรณียกิจเพื่อควาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎรการแสดงสู่ขวัญข้าวแสดงให้เห็นวิถีชีวิตของชาวนากับการประกอบอาชีพโดยทําปราสาทรวงข้าวและนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นจะถวายปราสาโรวงข้าวแด่พระสงฆ์เพื่อนาไปเปลี่ยนเป็นปัจจัยนํามาบูรณะปฏิสังขรเสนาสนะภายในวัดเป็นความเชื่อว่า จะทําให้ข้าวออกผลผลิตดีการแสดงลําล่องวิถีอีสานแสดงวิถีชีวิตของชาวนาภาคอีสานถึงขั้นตอนการทํานาในแต่ละเดือนเช่นเดือนเมษายนและพฤษภาคมเตรียมหน้าดินเดือนมิถุนายนกรกฎาคมและสิงหาคมหว่านกล้าดำนาและเก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม โอกาสนี้ทอดพระเนตรในิทศากาลพื้นบ้านจะแสดงภาพผืนยาวเขียนภาพบุญพระเวทหรือภาพวาดพระเวสสันดร15กันอาทิกันพระมาลัยหมืน่นกันพระมาลัยแสนและกันชูชกออกแบบและเขียนโดยรองศาสตราจารย์ชวลิตอธิป,ปัตยกุลประธานหลักสูตรสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่นระดับบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฏอุดรธานีร่วมกับนักศึกษาในหลักสูตรโดยใช้สีอีสานพาเลทที่ได้จากการศึกษาและวิจัยของผู้ช่วยศาสตราจารย์กุลจิตเสงนาประธานหลักสูตรสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่น มหาวิทยาราชพัฏอุดรธานีเช่นสีน้ำตาลดงบังจากภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในอุโบสถวัดโพธารามอมเอภดงบังจัังหวดมหาสรารคามการจัดแสดงผลิตภัณฑ์ผลงานของสาขาศิลปกรรมพื้นถิ่นมหาวิทยาลราชภัฏอุดรธานีอาทิกระเป๋าตะกร้าสารตุ๊กตาของเท่รึกหมอนรองเท้าและเสื้อผ้า ส่วนกลุ่มท้าผ้าบ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสาธิตการเลี้ยงไหมสาวไหมและทอสรองผ้าไหมจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ส่วนกลุ่มผู้สูงอายุบ้านนนกอกใช้เวลาว่างทำโมบายจำหน่ายให้นักท่องเที่ยวและถวายวัดระดับงานกระถินงานบุญต่างๆทั้งยังสอนลูกหลานเพื่อสืบทอดเป็นอาชีพเสริมด้วย เวลาส0นาฬิกาวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่พุทธมนฑลสสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติอำเภอพุทธมนฑลจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สาเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ประจําปีการศึกษา2566ในปีนี้สภามหาวิทยาลัยทั้งสองสถาบันมีมติมอบปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้สรงคุณวุฒิ คนและมีผู้สําเร็จการศึกษาในระดับปริญ,ญญาเอกปริญญาโทและประิญญาตรีจากทั้งสองสถาบันรวม3,855คนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพและด้านเทคโนโลยีมุ่งพัฒนาองค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียนให้สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงพร้อมนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในห้องเรียนให้ก้าวทันการศึกษาในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีมีหลักสูตรรองรับการประกอบอาชีพและงานด้านต่างๆ83หลักสูตรซึ่งแต่ละหลักสูตรได้สอดแทรกทักษะองค์ความรู้ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นนวัตกรบูรณาการรอบรู้และปรับตัวกับความท้าทายในปัจจุบันได้อย่างทันท่วงทีจนได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนําในเอเชีย ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เป็นมหาวิทยาลัยด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีการสร้างสรรค์นวัตกรรมการประกอบการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์สู่สังคมประกอบการยุคดิจิทัลผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่สังคมการประกอบการเพื่อพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนโดยพัฒนาหลักสูตรสร้างความร่วมมือเพื่อพัฒนาอาจารย์และสร้างงานวิจัยนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์เพื่อยกระดับคุณภาพการ ศึกษาให้เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล นายพลกรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอนึ่งมาจากพระราชดำร,ริในพื้นที่ภาคเหนือเดินทางไปยังโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านขุนวินอนึ่งมาจากพระราชดำร,ริอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่รัศดรและผู้ปฏิบัติงานประกอบด้วยเสื้อกันหนาวสําหรับเด็ก35ตัวถุงพระราชทาน54ถุงเพื่อเป็นขวัญกาลังใจ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรบ้านกุนวินตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ขานแม่วางและบางส่วนเตรียมประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติออกขานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี2543เพื่อช่วยเหลือรัษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ากะเรี่ยงอาทิการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและทำการเกษตรการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ส่งเสริมการปลูกมะแขวนให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ปรับปรุงพันธุ์ข้าวเพื่อเพิ่มผลผลิตรวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐานด้านสาธารณาสุขและระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานปัจจุบันมีรัศดรในโครงการ42ครอบครัวรวม144คนคนในชุมชนมีส่วนร่วมและมีจิตสํานึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไมา้อย่างยั่งยืนชุมชนมีความเข้มแข,ข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้มีอาชีพที่มั่นคงจากการปลูกข้าวข้าวโพดกาแฟพันธอาราบิกา้าชาเมี่ยงและมะแขวนรวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนช่วยสร้างไรายได้ให้กับครอบครัวดํารงชีวิตได้อย่าางผาสุ อยู่ร่วมกับป่าอย่างสมดุลในช่วงบ่ายเดินทางไปวัดหลวงขุนวินสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเยี่ยมชมปูชนียสถานที่สําคัญภายในวัดมีอาคารไม้และเจดีย์บรรจุพระเกศาธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอุโบสถไม้สองหลังคืออุโบสถพระยืนปางจงกรมแก้ว พระพุทธรูปไม้แกะสลักจากต้นจำปีที่ใหญ่ที่สุดในโลกและอุโบสถพระนอนปางปรินิพานและพระพุทธรูปไม้แกะสลักอีกหลายองค์ปัจจุบันมีหลวงพ่อจรันทักขยานโนเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสมเณีจำพรรษา8ดรูป